ทุกคน
เสียเงิน
ลายเสียบลายใส่หน่อยเสียบหน่อยตัว ตำปลาเนาะ มาเด้อ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาอันนี้กินข้าวพี่น้องเอ้ย เอากับสบายดีพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ มาอันนี้แหละมาอยู่ฮอดอันนี้ส่วน แล้วก็อันนี้เนาะส่วนอายกับเอื้อยพี่น้องเอ้ยมาอันนี้ สิมาเก็บเท่าพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าเนาะ เดี๋ยวไป ติดตามแล้วก็ไปชมน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ สิกินข้าวเช้าข้าวเช้าบ่ทันกินพี่น้องเอ้ย หากินก่อนเนาะ ก็หลังจากอันนี้กินข้าวน้ำแล้วก็สิไป คนใหม่เครื่องและไม่เหือนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้องก็เห็นคลิปนี้เนาะก็ซอยอันนั้น ฝากติดตามแล้วก็ ไปชมไปเบิ่งน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปต่อไป
จังไงเลยครับ
จริงอึมนะ
เออ นี่มันแก่หรือบ่จักอันนี้
แอร์ลูกแอร์นะพุ่งเลยกับพยา
เออ เนี่ยวะ นี่ เฮ้ย
เน่าติดลาย เน่า
ตอนบ่ายไปเนาะแล้วโอ้หลายเติบพี่น้อยนี่ เท่า อันนี้ภาษาช่างเนาะนี่ภาษาลาวนี่เอิ้นบ่จักบ่าวซีบ่จักคือกันนี่ ภาษาเราเฮานี่จักอยู่
ซาเข้าห้อง
เออ พี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาอันนี้เอาเท่าพี่น้องเฮ็ด เมนูตอนเช้าเนาะ ข้าวเช้าบ่ทันกินพี่น้องเอ้ย8 โมงก็โมงยังแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออกว่าสิได้อันนี้ คนใหม่แก้ใหม่เนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วแหละจะสิได้ไปพี่น้องเอ้ย โอ้เย็นเย็นเจี๊ยบ ใช่ได้เท่าไหร่ละเฮาเนี่ย
เออน้อยเดียวนี่
น้อยเดียวเนาะเขาเอาก่อนโอ้ โอ้ พอดีพอดีพี่น้องอันนี้อ่อนๆ อย่าให้ไว้บอกติดเอิ่ม
ติดไปให้
ติดเด้อเหรอ นี่โอ้
ที่เอาชุกแล้วเขาวาย บ่เหลือแล้ว
นี่
บ่ได้กินแล้ว
เอา นี่แต่ยกไฟโต
ไม่เข้าไปเลย
คือยังดอกเนาะ
ตีแอดเหรอ
เออเนาะเขาเอาก่อน
บ่ได้กินเลยโอ้ย เหลือง
กำลังอ่อนๆพอดีนี่
ที่เดิมมีกี่แย่
ที่เดิม
ฮะ ติดเดิม
มาเบิ่ง
กำลังดึกไป
แก้เพลง อ๋อได้เฮ็ดกินนี่พี่น้องเนาะ ข้าวเช้าบ่ทันกินพี่น้อง หิวแล้วนี่8 โมง9 โมงยังนะ เมนูยังนี่เนาะ
เปิดไอเปิด
เปิดเบิ่งคือบ่หอมแท้เบิ่ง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  โอ้
จะอึ้งติด
เอาก็หอกก็หอก
ตันตัน
นี่ชะนี่ โอ้ปลาดุก
นอไว้เนาะ
เฮ็ดกับอันนี้กับเทาเฮ็ดลาบเทา
เกลือห้าวเลยยาวกองพุ่งที่เท่าเนาะ
นั่น ใส่ อันนี้ บ่ได้ใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาร้า
เท่า
นี่
ในจาตู้
เอ้บวงไอ้คลีโลเบิ่นบวงในเจาะมิ
มันแน่มันแน่
คุยยาว
กุ้ง
แอะ ดิบเยอะ
สบายเนาะ นี่
บอกถ่ายแต่ประกอบ
กำลังปรุงกำลังปรุงพี่น้องนี่ ตำปลาเนาะ เฮ็ดลาบเทามันนี่กินข้าวเช้าพี่น้อง
ไอ้กลมๆเนาะ
ปลาดุก ควรบ่มันก็เติ
จะได้ล่ะ
ควรบ่
เอ้ยเราตุก
ไปหันน่ะเนียน เพื่อที่ปล่อยมันรวมรวมรวมเลยปาดเก็บรอย
เครื่องปรุงเฮาเนี่ย
เสียเงินนี่ล้านไป
นั่นน่ะ
เออกล
ใส่เบิดเลย
อุ้ยลงมาบ่ นี่
ใส่หลายเสียบหลายใส่น้อยเสียบน้อยตัว เนาะ โอ้ย คนมันแหลกก่อนเนาะ อาหารเช้ามื้อนี้ นัวบ่โอเค น้ำปลาร้าอีกโอ้บ่ทันใส่
เลยนะ
ใช่หรอบ่
เค็มนะ
โอ้
ได้ยังนะวะ
เรียบร้อย เรียบร้อยเนาะกินข้าวเช้าพี่น้อยมามาเด้อ กินข้าวนำอันนี้ บ่าวซีแล้วก็ไอ้น้องเนาะมื้อนี้ทีมงานเฮาสิมานี่ แก ในเครื่องเฮือนแล้วก็เซาเฮือนเนาะ ซอยอ้ายกับลุงอันนั้นอ้ายกับเอื้อยพี่น้อง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาอันนี้กินข้าวเนาะกินข้าวเช้านำ บ่าวซีแล้วก็ ไอ้น้องเฮาอยู่นี่เนาะ กินกับอันนี้เท่าพี่น้องลาบเท่า
ใจดิ
เฮ้ยผัก
ผักไงเจียว
ใช่
ผักสเม็ก
ต้มน้ำบ่ได้
เอา
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมานี่กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้าเนาะกินกับนี่ ลาบเท่าพี่น้อง บ้านโอ้บรรยากาศดีดีพี่น้องบ่คืออยู่บ้านเฮา อยู่บ้านโอ้ยเป็นไรอยู่นะ อากาศดีดี เอ้ย เปิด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 อ่ะ
อายุจอ
ไปแล้ว
ได้เลย
ก็เอ้ยทำได้ ง่ายเนาะเด้อ
ปึ้งเลยนะ
อ๋อ ตัวให้มันมา โอ้รูปเลยวนเลยตำด้วยเออ
บ่เรื่องเด็กน้อยบ่เห็นกวนตีนกูเว้ย
ได้ เปิดดูมาเจอได้
เจอ
เอ็นตรงเชียงอะไร
ยังคอยเห็ด
ลูกน้ำลูกน้ำ
ไอ้đó ừ rồi
Hết rồi.
เลยเลย เดี๋ยวแป๊บนึง
หมด
อะไรอ่อนตัว จอกเทิร์น
แต่หมดไป
ออกเพลงนี้อันนี้
อ่า เอา
ดังอองจอก
ออกเลยเฮ็ดตัวอยู่ไหม
น้อยบิดนอนเจ็ดถึงเลย
อ่ะพี่น้องเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้เดินทางไปอันนี้พี่น้อง คนใหม่เนาะอยู่ป่าเนี่ยแหละใหม่อันนี้ใหม่เครื่องเฮือนแล้วก็เสาเฮือนเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็เนาะ จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยฝากติดตามฝากชมคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อะไรอย่าเพิ่งจุดให้เนาะ